พบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างแอตมาดริดเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับ นัดเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันที่ 1 ธันวาคม เวลาตี 3ตรงครับ มาดูความพร้อมของเจ้าบ้านจากสเปนอย่างแอตมาดริดนะครับ ความพร้อมโดยรวมแม้จะไม่เปรี้ยงป้างเหมือนฤดูกาลก่อน แต่ก็ใช่ว่าจะให้ทีมอื่นมาบุกเก็บ3แต้มออกไปง่ายๆนะครับ พวกเขาก็พร้อมรอเก็บ3แต้มจากทีมเยือนเหมือนกัน ดังนั้นเกมนี้ก็ยากหน่อยครับ มาที่ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับ แม้ว่าจะบินมาเยือนไกลหน่อย แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นปัญหาครับ เพราะนักเตะทุกคนนี่ฟิตสมบูรณ์ พร้อมจะขยี้ฉีกร่างคู่แข่งเพื่อเก็บ3แต้มมากอดให้ได้ เกมนี้ผมว่ามันหยดแน่นอนครับ สำหรับเกมนี้นี่ผมคิดว่าอยู่บาเยิร์นสบายใจกว่าครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ